นี่ไงกระเทียมนี่ผมซื้อมา กระเทียมใหญ่เกินไป
ตามก่อนเดี๋ยวมันไม่ละเอียด
ละเอียด
ตามทีละหน่อยเดี๋ยวมัน
โอ้โคกมันก็ทะลุเลยแบบนี้ นี่ครับ เมนูไก่ใต้น้ำ เมนูไก่ใต้น้ำ แม่งมันไปกัดสายไฟผมเลย
พริกมันเยอะไปเปล่าวะ
เฮ้ยไม่เยอะไม่เยอะ เมนูวันนี้เด็ด เด็ดเด็ด
เดี๋ยวเครื่องปั่นดีกว่ามั้ง
อยู่ไหน
ห้องนั้นอ่ะ
เอาทำไมไม่เอามาใช้ล่ะ
เออเครื่องปั่น
เออโว้เขาอุตส่าห์มาให้ใช้ไม่ใช้ นี่มันไปทำความสะอาดแล้ว
มันไปทำมันจัดฉากดู
นะเดี๋ยวให้มันจัดฉาก
บอกไป
ไม่ต้องปอก
ว่า
มันจะหอมกำลังจะปอกกระเทียม ต้องให้มันซอยไม่ไกลนะ
ไม่รู้เหรอ
โอ้ย ตอนใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่ สองคำ
เออ เป็นไง มีเอฟเฟกต์อีก เอ้า
มันไม่ได้เน่า
มันดำปิดเลย มีดคมมากเลยไม่พี่ผม
ได้บอกว่า เดี๋ยวให้เอ๊ะมันไปซอย
ให้มันจัดฉากก่อน
ซอยอะไรครึ่งไอ้ กระดูกโครงมันกินเข้าไปดิ
ต้องเอาเป็นตัว
ทำเยอะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย นี่ไก่ใต้น้ำ ดูดิโอ้ ดูตอนดิโอ้โห ฮะโอ้ ใหญ่เริ่มเลย
ปอกครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งหนึ่ง
ไม่ต้องตำกระเทียมเนี่ยเพราะเราลงไปมันก็ละลายแล้วเปื่อยแล้ว
ตามหลัง
ผักชีใส่หมดเลย
ใส่ด้วยเหรอ ไม่ใส่อะ
ใช้ดิมันจะได้หอม
มันจะเละใส่ตอนท้ายแล้วกัน
ผักชีใส่ปุ๊บนั่นแหละเราจะได้กินผักไง มันเดี๋ยวนะผมดูก่อน แล้วกระดาษทิชชู่ไงวางครอบมันนะที
เอา
บี้
แบบตะกี้นี่เอาแบบตะกี้นี่แหละ
ทุบก่อนไหม ทุบก่อนไหม
เอาแบบตะกี้นี่แหละอาจารย์เดี๋ยวผม
เอาเต๊กใส่ก่อนเลยวางใส่ครอบมันเลย เออเอาวางรอบเลยทีนี้นี่
แค่ขอบเดียวขอบทีเนี่ย
อ่ะแล้วที่ตัวอื่นล่ะ
ขอบ ขอบตะกี้นี่ขอบเดียว
ใช่รอบครอบเลยมันจะได้จบ นี่ ลองดูหนาเกินไปมั่ง
นี่นะก็
เนี่ย นี่ทำไมมันต่อกันล่ะ เออ นี่เขาเรียกว่าไก่ใต้น้ำ จะให้ยายบุ๋มมายังไงไม่ใช่เวรแก
เขาจะมาทำไมเปิดบินเหรอ
เออไม่รู้เออ
เขาจะมาทำไม
เออ เออ
เอา ทำอะไรพี่
โอเค
เนี่ยเป็นคนอีสานไหมเนี่ย
เออ
คนอีสานนี่ไม่ได้เอาทิชชู่ใส่แบบนี้แหละ
เออ ของแท้ไง
โอ้
นี่ เงียบกิ๊บ
ดันไหมดัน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 ข้างบนให้มันปิดรู
เออ น้ำเลือดเล็กๆใช่ไหมเออ นี่เรียบร้อยครับ ให้รอชมตอนต่อไปชิมน้ำดู ทำไมท้องผมร้องกอกๆเลยวะ
เค็ม
ไม่ได้กินข้าวนี่วะ พอแล้ว ไก่ใต้ โอ้โห
มีปิ้นมีปิ้น
ไก่ใต้น้ำ
โอ้ย